วจนะฟังพุทธวจนะ ดูซิว่าปัญญาอย่างเรามันจะไม่รู้ให้มันรู้ไป โยมรู้ศีลห้านี่ก็คำพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าเป็นคนที่สอนเก่งที่สุดในโลก เป็นครูผู้สอนของเทวดามนุษย์ที่เลิศและเก่งที่สุด ไม่มีใครอธิบายธรรมะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้วศรัทธาตรงนี้ต้องมั่นคง และโยมจะหันไปหาคำสอนของคนที่ชื่อ ตถาคต นะ สมณะโคตมะ นะ ศรัทธาศีลสุตตะ จาคะ การเสียสละ การแบ่งปันการให้ ชีวิตของเราเนี่ยผ่านการให้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน พระศาสดาตรัสเหตุแห่งการให้ ให้แก่ผู้จะมาให้แก่ผู้จะไป เดี๋ยววันนี้กลับไปอ่านนะวันนี้ เจ้าภาพนะ คณะจัดงานแจกหนังสือเรื่องทาน ในนี้มีพระสูตรให้ทานอย่างไรเป็นอริยบุคคลไปกลับไปอ่านให้ดี นะ พวกเราผ่านการให้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ให้แก่ผู้มา เคยมีญาติมาบ้านเราแล้วเราให้ข้าวน้ำเขากินบ้างไหม เคย ให้แก่ผู้จะไปญาติพี่น้องจะไปเคยฝากผลหมากลากไม้เข้าของเขาไปไหมให้ ให้ทานแก่คนเจ็บป่วยไข้ไปเยี่ยมคนป่วยเคยให้เขาไหมให้ นะ เนี่ยเหตุแห่งการให้ ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้วนี่ ให้เพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทนอืม นี่คนวางจิตหลายแบบผู้เจ้าเข้าใจหมดนะ ให้เพราะคิดว่ากิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไปได้ชื่อเสียง บางคนนะถ้าให้แล้วไม่มีชื่อเสียงไม่ให้นะแต่ถ้าให้แล้วได้ออกทีวีเอากี่ล้านฉันก็ให้ นะ แต่ถ้าให้แล้วเงียบๆนี่ฉันไม่ให้นะ อ่าอย่างเงี้ย ลักษณะการวางจิตในการให้พระองค์บอกว่า ให้ละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ต้องมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อย อยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ฝ่ามือชุ่มด้วยการให้ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน นะ วางจิตอย่างนี้ ได้เป็นอริยบุคคล โยมดูเป็นผู้ควรแก่การขอเนี่ย เข้าใจไหม ถ้าฉันให้เนี่ยให้เองถ้าใครขอฉันไม่ให้ นะคนมาขอเรา ให้ยากเหมือนกันนะ อ่า แต่ท่านโยมนึกอยากจะให้เนี่ยโยมจะไม่รู้สึกอะไรโยมก็ให้เลยแต่ถ้าคนขอคิดมาก ใช่ไหม อ่า เป็นผู้ควรแก่การขอไหม พระเจ้าไม่ได้บอกให้ให้มากทุกครั้งนะโยมจะให้น้อยให้มากแต่ถ้าคนเนี้ยไปแล้วขอเนี่ยได้ทุกครั้งเลยมากน้อยไม่รู้ละแต่ขอได้แน่เลยสลึงหนึ่งก็ได้ห้าสิบตังค์ก็ได้ ได้แน่ อันเนี้ยผู้ควรแก่การขอ เห็นนะ อ่า ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน คนคนนี้วางจิตในการให้แบบนี้ ตายไปจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และซึ่งมีอายุหนึ่งกัป เป็นเทวดาในชั้นรูปภพสูงกว่ากามภพสูงกว่าเทวดาในชั้นกามภพ เทวดาในชั้นกามภพมีอะไรจาตุมหาราชิกานะ อ่า ดาวดึง ยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตีนะ อ่า อันนี้สูงกว่าอยู่ในชั้นพรหมกายิกานะ และหลังจากตายจากพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่สามเลย นะ นี่ศาสดาตรัสไว้ คนสองคนให้ทานเหมือนกัน คนหนึ่งวางจิตผิดคนหนึ่งวางจิตถูกคนนี้เป็นอริยะคนนี้ยังไม่พ้นนรก เพราะไปวางจิตยังไงบ้าง หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสมตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้
เราคิด
คิดว่าให้ทานเป็นการดีคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย คิดว่าให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า ดีไหมดี ระดับหนึ่งได้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่ตายจากเทวดาแล้ว ก็ จักเป็นอาคามีคือต้องกลับมาสู่ สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ให้โยมทราบพระสูตรเหล่านี้ด้วยพระพุทธเจ้าของเราเองได้ตรัสไว้กับพระสารีบุตร